อ่าสี่คนนะแล้วก็ทีเนี้ยก็
สวัสดีเพื่อนๆกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ถึงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาพูดครับ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าการออกไปใช้ชีวิตทำงานข้างนอกนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าของทุกคนด้วยนะครับ ถึงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาพูดครับ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าการออกไปใช้ชีวิตทำงานข้างนอกนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าง่าย ๆ เลย เพราะว่าเราต้องยิ่งเราเรียนไปด้วย ก็ยิ่งต้องบริหารเวลาให้ดีมาก ๆเลยครับ ออกไปทำงานข้างนอกแบบเหมือนเราได้เจอสังคมใหม่ ๆ ไปทำความรู้จัก เพื่อนๆร่วมงานพี่ๆร่วมงานคนใหม่ ๆ ครับ ซึ่งแล้วการทำงานเนี่ยก็มีแรงกดดันมาก ๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เตรียมเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะ แล้วการทำงานเนี่ยก็มีแรงกดดันมาก ๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เตรียมเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ <laughs> ใช่แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเรียนนะครับ ก็ทั้งเพื่อนแล้วก็น้องๆด้วยสำหรับปีหนึ่งปีสองปีสามด้วยนะครับ ก็เราต้องจบไปด้วยกันครับ <laughs> แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ ง่ายเลยเพราะว่าเราต้องยิ่งเราเรียนไปด้วย ก็ยิ่งต้องบริหารเวลาให้ดีมาก ๆเลยครับ ออกไปทำงานข้างนอกแบบเหมือนเราได้เจอสังคมใหม่ ๆ ไปทำความรู้จัก
ในส่วนของการไปเรียนต่อนะเรียนใน